เอา YouTube ยิบก่อนยิบเก้าเนาะค่ะนี่ เก็บมาไว้แล้วพี่น้องสามดอกงามๆเลยค่ะกุ้มนี่ ไปพี่น้อง ไข่เห็ดหยังบุพี่น้องงามงามจำดู โอ้ยจะเป็นไข่เห็ดละโงกได้เนาะสิเก็บไปแกง จะไข่เห็ดหยังบุจ้าไม่พี่น้องเบิ่งน้ำซื่อๆได้อจ้าจะเห็ดหยังงามๆจ้า พี่น้องชาว YouTube ยี่ก่อนพามาชมเห็ดค่ะ อุ้ยมาหลายแท่นี้เนาะ ดูค่ะ ยี่ก่อนบ่รู้จักเด้อค่ะ กินได้กินบ่ได้บ่รู้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยหลายแห้งพี่น้อง เกิดเดลาดาดกันอยู่จ้า เอามาเบิ่งทางนี้ อู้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  นี่พี่น้อง ป้านี่เห็ดอันนี้หลายแห้ง ดู นะคะ เกิดเป็นแถวลำวงกันอยู่นี่พี่น้อง ว้าค่ะ หลายแห้งไปใส่กับพี่ด้านเดียว นะคะ ไปแล้วจ้า พี่น้องชาว YouTube พามาเลาะเบิ่งเห็ดจ้าหลายคักค่ะ หลายแห้งมองนี่นะพี่น้อง ดอกน้อยๆเพิ่งสิเกิดอยู่กับเต็มดินอยู่ค่ะนะ นะคะ เห็ดตอนนี้บ่เอาเด้อค่ะ พุ่นสาดไปทั้งทั้งพุ่นไข่เอาปอแอแปะเต็มอยู่พี่น้องพี่ หลายแห้งเนาะค่ะวุ้ยหลายหลาย อ่ะ มาฟังพี่มันเห็ดหยังกับพ่อกับเพียแต่เนี่ย พี่น้องเอ้ยเห็ดเผิงหัวสีสมตัวค่ะนี่ เอา นะคะป้าดเกิดตะเหิง เท่าเต็มป่าอยู่แท้ รู้พี่น้องหูยเห็ดเผิงเท่าพี่น้องเอ้ย เต็มป่าเลยจ้า ตั้งรับทราบอยู่มีแต่เห็ดพี่น้อง ลูกค่ะ เอา อ่ะ อู้ดอกนี่งามพี่น้อง อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดอกนี่งาม เดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดมาตัดพี่น้องตุยตุยตุยเสละมีดฉันแหม่ เอาตัดเอาพี่น้อง นี่ค่ะ เอาเลยพี่น้องดอกนี่ งามๆเลยค่ะ อ่ะใส่ เอาถุงมาเก็บเห็ด เบบี้มันจ้า เอาไปต้มไว้พี่น้องนะ เบบี้มันจ้า ห้ามแง่งห้ามแง่งงามแห้ง อุ๊บนี่ค่ะ สามดอกสวยๆเลยพี่น้อง ไปกันต่อค่ะ ตัดอีกดอกนึงพี่น้อง ตัดเลยค่ะชึด นี่ อ่ะ อ่ะ ไป ป้าหาเห็ดยายก่อนก็สิเป็นจั่งซี้เด้อจ้า นี่ค่ะ มันสิเป็นต้นไม้ สลับซับซ้อนกัน เอาขึ้นภูพี่น้อง ปีนขึ้นภูพี่น่ะ เห็ดผีจักเห็ดหยังตัวเห็ดหยังจ้าอยู่ทั้งภูพี่พี่น้องเอ้ย พี่น่ะค่ะ อุ้ย บ่หูจักเด้อค่ะนี่บ่เคยกินบ่เอาจ้าน้องพี่ พี่เห็ดเผิงหัวเหลืองซุ่มหนึ่งไหมจ้า มันบ่ค่ะอยู่ใต้ห่มไม้งามๆเลยค่ะพี่น่ะ เอา เป็นตาเอาบ่เป็นตาเอาก็สิเอา โอ้ยเนาะ ดอกนี้ยังงามอยู่เด้พี่น้อง นี่ค่ะ เขางามอยู่กับตัดเอาโลดเนาะดอกนี้เนาะอึ๊บนี่ ออกมาแล้วจ้านี่สวยๆเลยค่ะ เอา ดูดอกนี่ไหม โอ้ยขาใหญ่ขาทึ่มคัก ตัดเอาเลยค่ะอึ๊บ นี่ นี่พี่น้องห้อยแมงกัดหน่อยหนึ่ง อุ้ยสวยๆเลยค่ะ เบิ่งทีมนี้อีกพี่น้อง ว้าทีมนี้แห้งคัก คุณน่ะค่ะ แต่ว่า เขามาเอาลูกเขาพี่น้อง มันเป็นเป็นใหญ่เราบ่เอา เขามาเอาดอกที่มันยังสวยๆอยู่จังสีพี่น้องป้าดดอกนี้ไหมค่ะ ดอกนี้งามแห้ง ป้าดพี่น้อง ขาขาวๆอวบๆดอกนี้เนาะค่ะ นี่ นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง เอาไปชุบแป้งทอดกันจ้า อ่ะไปแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องชาว YouTube kanyakorn ยี่สิบเก้าจ้า ให้พี่น้อง ถ้าพี่น้องมาตัดขาเห็ดก่อนเด้อจ้า เอามาจากป่าก็บ่ได้ตัดมาพร้อมพี่น้องว่ามีเวลารีบตัดรีบ รีบเก็บรีบหนีมาไหมจ้า อืมฝนสิตกห้ามมาแล้วเลยรีบเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สไตล์เสื้อพี่สวยๆค่ะ พี่น้องพี่ก้อยก่อนมาได้สวยๆทีมเดียวไหมพี่น้องในตั้งหลายไหมจ้า อืม อืม ตัดขาออก อืมพี่น้อง นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะเพื่อนๆชาว YouTube kanyakorn ยี่สิบเก้านะคะ นี่ ดูดอกนี้ค่ะ อืม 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 จ้ะ อย่างสวยเลยเพื่อนๆ นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวก่อน ตัดให้เสร็จก่อนนะคะที่รักนะ ไปแล้วจ้า